สวัสดีครับ อยู่ผมราชาเนิร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นรวมไฮไลท์ idol league นะครับ ตั้งแต่รอบ Play Off เลยตั้งแต่ 20 เมษา จนถึงรอบกระชับมิตรนะครับ ก็จะมี 29 วันที่ 29 เมษา 20 พฤษภา แล้วก็ 10 มิถุนา ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า จริงๆ แล้วคอนเทนต์นี้ก็ ถ้ามันนานหรือว่าอะไรขออภัยอย่างแรงเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องรวบรวมไฮไลท์อะประมาณ ถ้าใช้เวลาจริงๆก็ประมาณ1อาทิตย์ได้ครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ย ก็คือไฮไลท์มันค่อนข้างหายาก มันจะมีกระชับมิตรรอบที่ 3 ที่เราต้องหาไฮไลท์จากแมตช์เต็มๆนะ ซึ่งมันหาค่อนข้างยากด้วยนะครับ นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็น 15 อันดับก็คือตั้งแต่รอบ Play Off เลยก็คือ ลิเกเจอเกมเมอร์กิลสตาร์สไตเกอร์เจออาร์ติสแล้วก็รอบชิง อันนี้คือรอบ Play Off นะ 20 เมษายนนะ ส่วนกระชับมิตรนะครับก็ ทั้ง 3 แมตช์นะครับ ก็คือ 3 คู่ ใช่ไหมวะ อ๋อ ใช่ใช่ แมตช์ละ 3 รอบรอบละ 3 คู่นะครับ ก็รวมทั้งหมดก็ 15 ซึ่ง ผมบอกไม่ได้ว่าจริงๆมัน ต้องบอกว่า มันจะได้ตามที่ผมตรง ไม่ใช่ตรงสเปคอะไรนะ มันตรง type ที่ผมเลือกหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไฮไลท์ที่ผมจัดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกสวยๆบ้าง ลูกฮาๆบ้าง ไฮไลท์ฮาๆอย่างเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูไฮไลท์กันเลยครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บมั่ว
สำหรับทางด้านลิเกลิเก FC ขึ้นออกมาทางด้านซ้ายไหลมาจากนี้ครับผู้สินไม่ว่าอะไรครับไปต่อครับยกยาวๆหน้าประตูเอาแล้วเรียบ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 โล
เตรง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 เอาละครับพี่น้องครับนี่ครับใครว่าริเกเป็นดีแต่เล่นร้องเล่นของร้องลำวันนี้พวกเขาครับขยับขึ้นนำไปแล้วจ้า
ดูโอ้โห
พื้นที่รามอสมอสว่ายังไงแมมมอสให้ออกมาแต่กลับขวาจับมาแล้วก็ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็
เรียบเฮ้ย
ไอ้ท็อป
บัตรซบ
ไอ้ท็อป
ใช่
เอาแล้วครับจะมาต่อโอ้ยมาอีกแล้วครับด้านข้างขึ้นมา โบทครับหาจังหวะ1 ต่อ 1ตัดเข้าในแล้วซัด
เรียบร้อย ลูกยิงอย่างนี้ลูกผมเองครับลูกสมรักคำสิงห์ขอเสียงปรบมือให้ โอ้โหน้องเบสยิงอย่างนี้ดูครับจังหวะโอ้โห
โอ้โหปั๊บโอ้โหโดนไป3ตุ้งเลย
แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านลิเก FC แล้วก็เรียบ
เรียบ
เรียบ
เฮ้ย
เรียบ
เฮ้ย
รอ แท้วะ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับดูครับจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูครับออกมาปัดแล้วมันไม่
โอ้โห ดูครับฟรีคิกของทางด้านทีมงานเกมเมอร์กิลครับเสาประตูอย่างคุณปั๊มจะทำยังไงครับจะต้านทานลูกยิงหรือไม่แล้วจุดนี้วิ่งมาใส่ขวาเรียบ
เรียบ
เรียบ
เฮ้ยเรียบเรียบ
โล โกโก บอกได้เลยว่า คดี
พลิก
แต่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 จีบ
ครับขวาว่างอยู่จ่ายไปที่แจ๊บ แจ๊บเปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วถึงพัตเตอร์จับบอลได้พัตเตอร์สาดมาแล้วยิง โอ้โหจังหวะนี้ชนเสาสุดท้ายยังไม่ได้ประตูครับโอ้โหน่าได้สุดๆครับบ้าบอลแต่ไม่ได้
คำถามคือคุณปาล์มคุณจะยิงหรือคุณหลอกครับ เดี๋ยวดูนะครับดูภาพช้านะครับว่าคุณปาล์มจะยิงหรือว่าคุณจะหลอกโอ้โหพี่พัตเตอร์ปาดเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย ยิงหรือหลอก แต่เชื่อไหมว่าออกมาบอกพี่ผมหลอกพี่
เขาหลอกหน้าเท้าจังหวะนี้
อ๋อเขาหลอกนะ
เขารู้แล้วว่าพี่เบิร์นจะเติมมาด้านหลังไงก็เลยปล่อยบอลให้กับไมเคิลเบิร์น
โอ้โหแต่ว่าจังหวะพี่เบิร์นยิงแล้วบอลมันไปติดคานครับกองอุทานว่าเช็ดแค่เหมือนเดิม
ดูฮะดูอีกทีครับจังหวะยิงเน้นๆแล้วนะครับแต่ก็ต้องชมด้วยจังหวะเข้าเซฟของหนึ่งครับ ผ่านทุกอย่างไปหมดครับแต่
เซฟปุ๊บ
ผ่านคานนะครับ
เซฟปุ๊บแล้วมีตัวสกัดบนเส้นป่ะ
นี่ดูฮะดูอีกทีโอ้ดูครับตัวสกัดบนเส้นเลยครับ
โอ้ยสกัดบนเส้นเลยครับ
โอ้โหครับจังหวะนี้ต้องชมเลยครับจาก
เฮ้ยอ๋อเป็นท่าสูตรแล้วเขาจะเข้าแย่งยังไงเอ้ยดูดิเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิอ่ะจัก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 เฮ้ยแล้วดูดิ
แล้วดูเบิร์ดวันว่างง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 เบิร์ดวันว่างง
ตอนกูนอกจากเบิร์ดว่างงกูก็งงเขาทำอะไรกันเนี่ยโอ้แล้วดูดิ เอ้า
เอาเตะกันเอง
เอ็ดบานบุหลวงครับจ่ายออกไปทางด้านขวาไม่มีสัญญาณไม่รับหน้าด้วยตรงนี้อาจารย์ไม่ฟาวแล้วนะอาจารย์ทำไมไม่ฟาว
อาจารย์ไม่เห็นเลยอาจารย์
แล้วตรงนี้
เรียบเรียบ
ครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวดูดิคุณอาร์ตไปโดนใครเตะเขาให้ครับ
น่าจะเป็นกุมารเลยครับทรงนี้ครับ มันต้องมีพลังงานบางอย่างแน่นอนครับ
โอ้แล้วนี่ครับเจ้าตัวครับลูก
เบอร์ไม่มีให้เรานะเบอร์44นะ
ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
กดไปลูกนี้เอาเซฟได้ครับ
เอา
โอ้อีกทีนึงไม่เข้า พี่เอาเวจีฮะ
บอกแล้วเอาเวจีชัดๆโอ้โห
โอ้โหดูอีกทีครับ ยิงมาครับเซฟได้ครับเอาอันท้าเซฟนะแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่เข้าครับ
เป็นไงเป็นไงสุพนัทสยาง
นะครับโอ้โห
สุพนัทสยางสุพนัทแสนพงษ์แล้วลานี่จะเข้าไปซับเอาเวจีซ้ำอีกทีครับ
โอ้เวจีก็พอมั้งเอาเวจีไม่ต้องมา
ฮะเอาเวจีชัดๆนะฮะ
เวจีก็พอเวจี
3แมตช์เนี่ยมันมีโอกาสที่คะแนนจะเท่าได้ดังนั้นนะความได้เปรียบเสียเปรียบจะไปต่างกันที่ลูกได้เสียและจังหวะนี้โอ้โห
ไม่ได้
เข้าแล้วเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า
ไม่ได้เปล่า
โอ้โหแต่ลูกนี้โคตรสวยเลยครับ
โอ้โหปอน
เช็ดคานเข้าครับโอ้โหเดี๋ยวยังไง VAR ด่วนๆเลย
มีเปล่า VAR
มี VAR ครับ
เอามีเหรอ
ครับผม
เอาเช็คเลยเช็คเลย
โอ้โหเดี๋ยวดู VAR อีกสักครั้งหนึ่งครับ ดูครับจังหวะนี้ครับโอ้โห เล็งแล้วยิงครับ
ได้ป่ะได้ดิ
เข้าครับเข้าครับโอ้โห
เข้าครับ
บอลเช็ดคานนายทวารเช็ดเข้ครับแบบนี้ลูกนี้ เข้าเลยครับโอ้โห เต็มใบครับต้องบอกว่าเต็มใบครับ
เลยไป2ใบเลยลูกนี้
โอ้โห มุดคานครับแต่มันเด้งออกมา
ครับคุณปาล์มตอนนี้คุณปาล์มนี่ลงมาล้วงเป็นฟิมิโน่เลยครับ เป็นเหมือน false nine แล้วไหลไปจังหวะนี้ให้กับพี่ตะวัน มีตัวมาปั๊มไว้ได้ แล้วเจ็บหรือเปล่า โอ้โหแล้วตบมือเลยครับลูกนี้ครับ พี่ตะวันครับหยุดเล่นเพื่อแบบมีอาการบาดเจ็บครับโอ้โหสุดยอดครับน้ำใจนักกีฬา
คือไม่ได้หล่อแค่หน้าตานะหัวใจยังหล่อด้วยครับเห็นเพื่อนเจ็บอยู่ก็เบรกเกม
ใช่ครับคือจังหวะนี้เนี่ยเป็นการปั๊มบอลครับเล่นที่บอลนะครับแล้วกรรมการเนี่ยไม่เป่าด้วยให้เล่นต่อได้แต่ว่าพี่ตะวันไม่เล่นนะครับหยุดเกมเพื่อมาดูเพื่อนก่อนครับ
เด่นล่านะครับ
เด่นล่าครับ
ทุมราชครับแล้วโยนมาเสาสองโอ้ยเก็บพี่แสนชัยเป็นสืบศักดิ์ผันสืบได้จะเข้าครับโอ้โหจังหวะฟาด
แต่สักลูกนึงว่า
ชัยโยนตีลังกายิง
โอ้โห ฟาวครับฟาวยกเข้าสูงครับ
แม่ลูกฟาดครับลูกฟาด ชนะจนนะ
โอ้โหชาลีบอกอุ้ยใจหายแวบครับดูอีกทีครับขึ้นโคมมาโอ้
โห somersault
ถ้าเปลี่ยนจากหัวเป็นแต่บอลเป็นหัวนี่ บอกเลยฮะ
ครับ
เจ็บนะฮะนั่นน่ะ
โอ้โห
เฉียดนะครับอันตรายนะลูกนี้ โอ้โหแต่ถ้าโดนนี่คือบอกเลยว่าสนั่นครับ
อาติส ฟูบลูมูลเก็บได้ ลุมา ให้กับทางฝั่งของเต๋าเปิดโค้งไปจักรยานอากาศโอ้โหแล้วดูพัตเตอร์ครับ ไมเคิลเบิร์นจะฟ้องว่าเป็นแฮนด์บอลครับแต่ว่าเล่นต่อครับจังหวะนี้ VR ค่อยมาว่ากันเล่นต่อบอลอยู่ที่โอ๊กยิงไกลแล้วข้ามคานออกไปนะครับ
ครับมาตินโอเดกล้อง เปลี่ยนออกขวาแล้วจักรยานโอ้โห
เก่งไม่แสนชัยเลยครับนี่ครับพี่ก้องเหมือนรู้ครับแล้วโยนหยอดมาแล้วเนี่ยครับตั้งท่าก่อนจะเตา อย่างกับพรชัยเขาแก้ว ความหล่อมันได้ไง เลยใส่แล้วจังหวะนี้หยอดมาพี่บาส เร็วลูกนี้โอ้โห เอ้าแล้วเข้าไปเลยครับ ปล่อยพลังฮากี้ครับ พลังฮากี้ของพี่โฟบาสครับโอ้โห แค่วิ่งบอลมาเข้าประตูดุ้ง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 
โอ้นี่แกดีใจเลยนะฮะนี่ผลงานผมผลงานผมพี่บาสบอกผลงานผม นี่คือไม่ต้องทำอะไรครับแค่วิ่งขู่อย่างเดียวครับโอ้โหดูครับนี่ทำให้กองหลังที่เล่นดีมาตลอดทั้งเกมนี้ต้องยิงเข้าประตูตัวเองฮะดูฮะ
โอ้ดูครับดู speed แก speed 2ครับจังหวะนี้พี่บาสแต่ว่าโอ้โหพลังฮากี้ครับปล่อยแค่นั้นครับแล้วเป็นพี่ยาซีนเจนไอโกครับยิงประตูให้เลยครับพ่อบาสไม่ต้องออกแรงครับ
นี่คือถ้าดูจากภาพช้าครับจังหวะนี้นึกว่าพี่บาสนี่เป็นกองหลัง แล้วอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นกองหน้านะครับ ลูกฟรีคิกด้านขวาครับโบ๊ทครับเปิดโค้งมาเสาสองเข้าจ่านัทครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ดูครับจังหวะ speed ขึ้นมาจ่านัทครับ จ่านัทโชว์นะครับจ่านัท speed ขึ้นมาตรงกลางดูจังหวะของจ่านัทครับจ่านัทครับโอ้โหดูครับ วิ่งวนกลับมาวิ่งวนกลับมาแล้วจะวิ่งขึ้นไปทำไมครับไม่เข้าใจฮะเอ้าจ่านัทครับจ่านัทครับอ้าวแล้วเสียบอลโอ้โหดูครับเรียกเสียงฮาครับ โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะโชว์ของจ่านัทครับ
ผมบอกแล้วว่ายุไม่ได้ตัวเนี้ยอยู่แล้วเอาเลยไว้อีดอกเหนื่อยแล้วอีดอกหมดแรงแล้วอีดอก
หมด ขึ้นมา
เปิดขวางสนามมา จะแหวกไป2ได้ไหม
โอ้โห เต็มเต็ม
เฮ้ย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 
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย คนที่อยู่ในสนามที่ไม่ใช่นักมวยไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะฮะ
รบกวนเลยฮะ
รบกวนเลยฮะ
กรรมการสั่นระฆังนะครับ
ใจเย็นฮะกรรมการใจเย็นฮะ
ไม่ต้องมีนะครับต้องหวีดฮะ สั่นระฆังเลย
หรือว่าเป่านกหวีดแล้วไม่คุ้นชิน
น่าอาจจะต้องตีระฆัง แต่ดูจังหวะนี้อีกทีครับ ซุปเปอร์บอลนะครับโอ้ย
ใครดูสายท่องเที่ยวครับ Yes I Go ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมเป็นแฟนคลับครับ
ยาซีนใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ปืน RPG ไปยืนฉี่อะไรมุมเสาวะเนี่ย
ไม่ยืนไปเลย
เฮ้ย
ไอ้ปืน
ที่ฉี่เยอะแยะปืนบอลเขาเตะกันอยู่
แม่งมันมีสิ่งที่เรียกว่าห้องน้ำในปืน
โอ้โหแล้วแย่งซีนดีนะเขาไปยิงเข้า
โอ้โห
ไม่รู้ว่ายิงเข้าจะดูอะไรดี
ที่เยี่ยวมีเยอะแยะแม่งไปเยี่ยวตรงข้างสนามให้กล้องจับ
นั่นแหละแล้วไม่รู้ตัวนั่นแหละจะไปยืนวอลไป
ไอ้
โอ้ยนี่มาแล้ว
นี่ แม่งมีตั้งที่ให้เยอะให้เยี่ยว คนแม่งไปเยี่ยวเขาจังหวะเตะมุมผมบอกเลยมันตั้งใจอันเนี้ยมันตั้งใจ
ใช่กันมันรู้มุมกล้องไง
โอ้โห บ้าชัด
ๆแล้วทีมงานขอก็ให้นะ
โอ้ สุดยอดครับผู้ชายคนนี้ฮะปืนตอนนี้มึงดังมากกูบอกเลย
อย่าลืมไปย้อนหลังดูแล้วน้องปืน
ตอนนี้แฮชแท็กปืนยืนเยี่ยวนะเฟี้ยวเลยฮะอันดับหนึ่งไม่ได้เทรนด์ทวิตเตอร์เลย
น้องนัทก้มหน้าแล้วแปะยิงลูกนี้แต่ปิ้นหลังเท้าออกหลังไปฮะ
ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้ว
พยายามได้ดีมากค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ค่ะ
นิดเดียวเองลูก
ดูภาพช้าค่ะ
เนี่ยครับวางเท้าดีแล้วโถเอ้ยย่า
ไม่ดี
มึงขึ้นมาสูงทำไมวะ
อ๋อ
โถ
นี่โทษสนามอภัยเหรอ
อันนี้ให้ดูทำไมอ่ะบอลมันโดนแข่งกันได้ป่ะ บอลมันก็โดนแข่งกันได้ป่ะวะ
กองจับไปที่ไมเมดเนสครับ นี่ มึงไม่ยิงเลยมึงเก๊กอย่างเดียวอ่ะวันนี้โอ้โห
เนี่ยรู้แต่มุมกล้อง
รู้มุมกล้องก็เรียกว่ารู้มุมกล้องกล้องตัวไหนจับรู้ครับ อันนี้ในคอมเมนต์บอกมึงยิงบ้างเพื่อน
โอ้โหแล้วคุณไหมฮะ
ไหนฮะ
คุณบอลนะเอานี่จะต่อยกันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
อะไรอ่ะ
ถังใจเย็นถัง
โอ้โห
ตายแล้วอ๋อ กรรมการฮะเราสามารถให้ใบอะไรก่อนได้ไหมก่อนจะลง
คือถ้ามันไม่เป็นแชมป์โลกมันไม่น่าอยู่รอดถึงวันนี้นะเว้ย
ครับ
จะต้านทาน ฝีปากของเหล่านักเตะไหวหรือไม่
เนี่ยโดยเฉพาะไอ้คนที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
โดยเฉพาะไอ้ตัวกลางเนี่ย
อะไรโดยเฉพาะไอ้ตัวกลางเนี่ย
เนี่ยฮะ
อันนี้
คนขวานี่คือข้ามยุคข้ามสมัย
ใช่พี่แสนชัย
ส่วน คนซ้ายนี่คือยุคสมัยใหม่
ดูดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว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 
ไอ้นี่ห้าวจริงๆเว้ย
ไอ้นี่ห้าวจริงๆแล้วประเด็นคือกรรมการก็ไม่อยากยุ่งด้วยนะ
เก่งจริงๆเลย กับรุ่นวงรุ่นพี่เนี่ย
นะครับรวมถึงต้องขอบคุณทางเจมาแต่ว่าจังหวะนี้
ดูนี่ฮะเนี่ยครับมาแล้วครับรถถังโยกหนีโอ้โห แม่กระดักนิ่งๆเลยครับพี่แสนชัย T3 มาก่อนฮะ
โอ้โหชัดเจนเลยชัดเจนเลย
กันอีกทีนะ
ครับผมแต่จังหวะนี้ไฟไหนขึ้นมาครับทางซ้ายรถถัง รถถังคว่ำไปแล้ว กรรมการให้ฟรีคิกครับโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับรถถังรถถังใจเย็นถังเอ้ย
ที่ไม่ว่าคุณจะดูอยู่แพลตฟอร์มไหนนะครับ YouTube TikTok หรือ Facebook ครับ
ครับ แล้วดูจังหวะนี้พี่บอยโอ้โหพี่บอยครับโชว์ท่าข้าพจันทร์เทิร์น
โอ้ภูโตซ่าอีกแล้วนะครับที่เข้าไปมีส่วนพัวพันกับการนี่
รถถังโอ้โหดูครับ
นี่
มาเตะลูกพี่ผมได้ไงครับโอ้โหแกเข้าไปเอาเรื่องเตะใครก็เตะได้เตะพี่บอยนะครับ
คือหันมานี่ลืมนะว่าไมเมดนี่เป็นผู้จัดรายการนี้นะ ก็ทางบอกลืมฮะ
ลืมครับ พี่บอยบอก
โอ้นี่ช็อตนี้ดูครับไมเมดเนสบอกไม่สนเลยครับ
ขาหลังครับ
รถถังครับรถถังโดนกับปีศาจรถถังหลุดมารถถังหลุดมาจังหวะนี้พาโทษไหมผู้ตัดสินชี้แล้ว
นอกกรอบครับโอ้ เอาเลย
ยาซีนครับดวลกับรถถังแล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับ
ใบเหลืองเนี่ยให้ใครครับ ให้รถถังหรือเปล่า ก็หานักเลงหรือเปล่า
ให้รถถังครับ นี่ฮะ สนุกสนานกันนะครับ
ครับ
ดูแล้วครับดูภาพช้าอีกทีครับ
โอ้โห speed มาแล้วดูครับ โอ้กระโดดหยงเลยครับรถถัง
คือกระโดดไม่ใช่อะไรนะกระโดดเพื่อจะให้มันเข้าจุดโทษนะครับจะเอาจุดโทษนะครับจังหวะนี้
ถ้าเป็นมวยวันเนี่ยแกไม่โดดนะครับแกรับเลยนะแต่นี่เป็นฟุตบอลไง
ครับ
โอ้โหกระโดดไป กระต่ายเลยครับเละรถถัง
อีกก้าวเดียวนะครับ
โอ้โหแม่ ตานะมองปอนพีฮอตแหละครับมาเตะเอาเดี๋ยวข้างสนามไปสร้างคอนเทนต์ซะแล้ว
ครับ
ดัสกรกับแม็กโยนเหรียญครับ
ดูอีกทีครับบอลไม่มีอะไรเลยครับบอลไม่มีอะไรแต่ดัสกร กับแม็กโยนเหรียญทำให้มันมีอะไรขึ้นมาได้ ดูนะครับ
หมาย
แล้วโอ้พี่แสนจ่ายสวยครับล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำนะไม่ล้ำก็ยังมีพื้นที่พี่เปิ้ล เฮ้ยย่าไม่ได้นุ่มขนาดนั้นพี่ ดูครับคือแกคือแรงไปหน่อยครับแกก็พยายามแล้ว
โอ้โหก็ทันแล้วนะ
เกือบทันอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน